ได้ยินไหมเนี่ย โอ้แหลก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 โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map King Legacy อีกแล้ว หรือว่า King Peach หรือว่า King สังกะสีนะครับ มาเรามาต่อจากเมื่อวานกันเลยนะครับผม คอมเมนต์มาอย่างนี้โอ้เซิร์ฟมีคนไทยเต็ม ก็วันนี้ผมจะฟาร์มไม่ถึงสักประมาณเลเวล เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าเวลามันแบบไม่พอผมก็จะจบคลิปนะครับ ปัง เฮลิคอปเตอร์เฮเอ้ยเกือบลืม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างแต่อย่ากด dislike นะครับ ไปเริ่มเกมกันเลย โอ้ ตาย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 เฮ้ยอย่างแรง เฮ้ย ทอร์นาโดสแลด คือช่วงนี้คือผู้ติดตามผมไม่ค่อยเพิ่มเลยนะครับ โอ้ยทำไมมันไม่ค่อยเพิ่มมาเนี่ย เย่ตายแล้วโว้ย แล้วเมื่อไหร่จะมีคนมาคอมเมนต์เยอะๆกันเนี่ยโอ้ย อัพอัพอัพให้มันเหมือนเดิมครับ ผมชอบความเท่าเทียม แล้วถ้า50มันต้องไปฟาร์มตรงไหนต่อวะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ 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 นี่ โอ้ เจ็บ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  นี่ไง ชอบ โอ้ย เฮ้ย ตึงเกิน นี่ นี่ อ้าว ชิบหายละ นี่ มาดี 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 ถ้าตามทันอะมาดี มาดี เออ What the fuck เอ้า เฮ้ย วิชาวาร์ป เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คือถ้าผมไม่อัพเนี่ย damage ก็จะเท่าเดิมไง เพราะฉะนั้นเราต้องรีบอัพให้มันแบบ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ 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 ตายแล้ว โห รอได้ไหมอะไรตอนนี้เพื่อน จริงๆเขาโทรไป จริงๆผมโทรไปถามเขาจะลงคลิปนะครับ โอ้ย การบ้านก็ทำทีหลังก็ได้ ไม่ทันแล้วด้วยเนี่ย ลงคนเดียวแล้วเนี่ย ตายแล้ว เพื่อนเอ้ย ไททัน ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ ชื่อช่องก็คือ น้องเขียว สุดเท่ นะครับ ชื่อคือแบบผู้ติดตาม2คน เพราะว่าผมไปติดตามกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง น่าสงสารเนาะ ผู้ติดตามเขา2คนเลยนะทุกคน โคตรเยอะ อ้า ตาย เมื่อกี้มันผมจะเห็น ไดโนเสาร์ นี่ไง ใช่ไหม ใช่เลย บ๊ายบายนะไดโนเสาร์ โอ้ย ผมรู้ครับเขาไม่ได้ตั้งใจ ชิบหายแล้วแม่งมอน เฮ้ย พวกมอนเอ้ย ตามมาใส่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันไหนที่แบบเพื่อนผมแบบไม่ได้ลงด้วยนะครับก็จะทำแบบ King Legacy นี่แหละ ไม่ต้องมาส่งอีโมจิเลย ช้าคือช้า นี่ถ้าเขามาดูคลิปนี้เขาจะรู้เลยว่าช้าคือช้า ไม่ไหวไม่ไหว คนนี้นี่ เฮ้ยมันขออะไรผลเสืออะไรกันวะเนี่ย แค่ผลเสือ เฮ้ย ผลเสือในเกม King Legacy เนี่ยเป็นผลแมว กระจอกมากแต่ใน Blox Fruits นี่ก็โหดใจได้เลยนะ แต่สำหรับ King Legacy นี่คือแบบ อย่ามาใช้เลยดีกว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยคุณอะไร แล้วคุณอะไรเนี่ย คุณมาแบบ จะแย่งผมฟาร์มทำไม นี่เป็นไงล่ะนิสัยไม่ดีเอาค่าหัวมา อี พูดไม่ฟัง แล้วมันดูค่าหัวได้ตรงไหนนะนี่ไง ผมค่าหัว 1,000 โอ้โหขึ้นอย่างนะเนี่ย King Legacy เนี่ย ไม่เหมือน Blox Fruits ค่าหัวขึ้นอย่างเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวนะผมจำได้ว่ามันปิด PVP ได้ใช่ปะ ปิด โอเค ปิดแบบอัตโนมัตินะครับโอ้ตัวนี้ถามได้แค่5 นาทีเองนะครับเพราะฉะนั้นคลิปเราน่าจะ ไปได้นานอยู่นะ ผมจะพยายามไม่ให้เกิน20 นาทีนะครับเพราะว่าทุกคนอาจจะเบื่อไงดูแบบนานๆเลยอะ ผมก็คิดว่า โอ้ยผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพยายามทำให้คลิปมันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่า หลายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบ มันยาวอ่ะ มันนาน ผมกลัวแบบทุกคนแบบจะไม่ค่อยดูกันนะครับ เนี่ยไอคนเนี้ยกลับมาฟาร์มที่ตัวเองก็ดีแล้วนี่ เดี๋ยวนะ บั๊กเฮ้ย โหลดช้าจัด เอ๊สบายจังเลยอะไรวะเนี่ย เอา ไปเจ้านก ปัง เฮ้ย49ละ ถ้า50ผมจะลองกดเข็มทิศดูนะครับ เผื่อมันจะพาผมไปฟาร์มที่อื่น เราก็จะได้ตามมันไป นี่คุณใครเนี่ย หน้าแบบ ไม่รู้เรื่อง ปิ้ว นี่ไง นี่โอ้ยโอ้ยชิบหายละผิดด้าน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์แน่จริงก็ตีโดนดิวะ เจ้าของอุ้ย เมื่อกี้เราใช้ท่าเดียวโอ้ย อันจริงๆนะคือผมไม่ได้เป็นอะไรนะคือผมไอเกลียดไอท่าเฮลิคอปเตอร์มันมาก มันบอกว่ามันก็เกลียดเหมือนกัน ใช่มันแรง แล้วคือมันตียากด้วย ว้า มันบอกว่าใช้มาใช้กลับไม่ผิด ใช่ไม่ผิด ปิ้ว ตายครับหนึ่ง ตัวโอเคตอนนี้เราก็เลเวล250เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมจะลองกดเข็มทิศดูนะผมไม่รู้ต้องฟาร์มที่เดิมหรือเปล่า ที่ใหม่ ฮะ เกาะใหม่เลยเหรอ โอ้เห็นเกาะนี้ตั้งใหญ่นึกว่าจะฟาร์มเกาะนี้ โอ้ยตายแล้ว เกาะทำมาใหญ่เพื่ออะไร หืม เกาะทำมาตั้งใหญ่ ตายเลยโหแม่ง เกาะแม่งทำมาตั้งใหญ่โตนึกว่าจะแบบ ฟาร์มแบบนานๆไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้ย้ายเกาะแล้วนะครับ ฉะนั้นไปกันเลยเพราะ ผมอยากใช้ผลน้ำแข็งแบบนานๆ ผมมาถึงเกาะนี้แล้ว นี่แหละเกาะที่ผมอยากจะมามาก ผมจะต้องแซงน้องที่เรียนพิเศษให้ได้เลยเลเวล น้องเขาเลเวล380เท่าไหร่นี่แหละ89ใช่ ไม่ก็88จะต้องแซงให้ได้ น้องเขาจะ400แล้วอะ ส่วนเราเนี่ย น้อยน้อยกว่าน้องอีก กระโดดขึ้นเลย มาไปกันเลยไปรับ quest โอ้โห เดี๋ยวมันขนาดนี้เลยเหรอ มา spawn point กันก่อน จิ๊บ save แล้วครับจิ๊บจิ๊บ โหแล้วแม่ง ต้องจัดการประมาณ4ตัวโอเค ข้างในก็จะเป็นบอสซันจะมาจิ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 เอ๊ะเอ๊ะมาตีดิ อุ้ยเคตีไม่เข้าแล้วมันไม่ skill มันไม่มี skill ดาบใช่ไหมเนี่ย ขอให้ไม่มีเด้อไม่งั้นแม่งคือแบบ ฟาร์มยากกว่าเดิม มารวมกันทั้งหมดเลย ไหนๆก็มีผลน้ำแข็งละ มา นี่ โอเคโดนแข็งหมดเนาะโอเคโดน damage ก็ดีละ เอ้า มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นเหรอโอเคไม่เป็นไร ไว้ทีหลังก็ได้ นี่ไงหมุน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  ก็นี่เดี๋ยวขอดูชื่อ Smash อ๋อนึกว่าสแตนเลสโอ้โห ตกใจหมด ไหนดูดิเก่งแค่ไหนเรา ใส่ skill ให้หมดที่มี มันเวล เยอะนะ เวลเยอะกว่าไม่เป็นไรหรอกขี้เกียจ อธิบาย แล้ว quest ไม่เป็นไรผมจะรอให้ถึง205เอ้ย260ก่อนนะครับ ค่อยจะลองกดเข็มทิศดูถ้าฟาร์มที่เดิมก็ฟาร์มที่เดิมไปเลย คือผมเกลียดไอ้ตรงที่แบบแล้วก็โดดขึ้นไปเนี่ยโคตรเกลียดเลย โห คือมันเสียเวลามากเลยนะ ตายแล้ว บินขึ้นไปยังไงล่ะบ้านี่ ชึบ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย ขึ้นจังไดวะเราบ้านี่ มีทางขึ้นให้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองตรงนี้จึ๊บ ทำไมเมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่เลย ว้า ไม่รอด ไม่ถึง ไม่รู้ว่าผมต้องกด skill ค้าง เอา ตกเฉย ฮึบ ค่อยๆค่อยๆครับ เฮีย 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 ใครรู้วิธีช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ วิธีขึ้นนี่แหละไม่ใช่เลยหรอก ก็เดี๋ยวละ โอ้โห ก็จะขึ้นได้ ลำบากนะเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปกันเลยต่อนะครับ นี่ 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 ก็ส่งนกแอดเบิร์ดไป เฮ้ย ไม่ใช่ นกพิราบน้ำแข็ง มา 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 เอ้า ไปตรงนู้นแล้วเหรอ มา สามตัวก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่แย่ครับ สามตัวไม่แย่ เพราะเรายังเฮลิคอปเตอร์ได้อยู่ เฮ้ย ผมว่ามันก็แรงใช้ได้นะ นี่ไง ไม่มีตัวไหนตีผมเข้าอ่ะ ไปตัวนู้นเลย ปิ้ว โห นี่แบบ ถ่ายมาแค่ 11 นาที คือเวลเราแบบอันนี้แล้วเหรอ มันใช้เวลาฟาร์มอยู่นะเนี่ย 255 แล้วนะครับผม ไม่ได้ผมปิดเสียงเกมไปเลยเหรอเนี่ย ทุกคนน่าจะได้ยินแต่เสียงผมนะเนี่ย เออ ดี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  ไม่มีเสียงเกมเนี่ย ผมโคตรชอบเลย ผมชอบ ผมชอบ แบบไม่มีเสียงเพลงเนี่ย เดี๋ยวนะ มันต้องเล็งดีๆนะเนี่ย โอ๊ย ว้าย ขึ้นยากขึ้นเย็นจังวะ นี่ ขึ้นได้แล้ว อันนี้อะไรอะ เควสสำหรับ 300 คงไม่ใช่อย่างที่ผมคิดหรอก ใช่ไหม ถ้าทุกคนอยากถามว่าผมคิดอะไรเหรอ ผมคงแบบ ไม่ได้ ต้องฟาร์มถึงเลเวล 300 หรอกนะ <laughs> ก็ดูสิว่ามึง 255 เอง จะไป 300 แล้วมันก็เกิน ปัง อัปเดตใหม่ให้เลเวล 4,000 ก็ไม่ได้แย่นะครับ เอ้า ตัวหนึ่งล่ะ โอ้ย นี่ นี่หมุนหมุน ผมชอบท่านี้มากดูสิสนุกดี นี่ไงตายสองเหลืออีกสองนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเนาะ แล้วยังไม่มีคนคอมเมนต์แล้วจะให้ทำเป็น EP หรือแบบตามใจอะ่ะ เออ ยังไม่มีคนคอมเมนต์เลยนะเนี่ย ผมตั้งใจอ่านคอมเมนต์นะครับ และส่วนคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้อ่านก็ผมไม่ค่อยว่างนะครับ ตอนนั้น เพราะว่าเสาร์อาทิตย์แล้วพวกเราก็ต้องไปโรงเรียนไง ใช่ไหมล่ะ เราต้องไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ นั่นแหละครับ ตอนเย็นก็กลับมาเล่นเกมดูคลิปผม ลงแต่ละวัน บางวันก็ลงแบบดึกบางวันก็ลงเร็ว เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะลงตอนเย็นๆนะครับผมชอบลงตอนเย็นๆ คือตอนลงตอนเย็นๆมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ คือมันก็ดีอะถ้าลงตอนแบบพวกบ่ายๆอะ แล้วตอนเย็นผมก็จะไม่มีอะไรทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจว่าจะลงตอนเย็นเลยนะครับ เพราะมันจะไม่ค่อยมีอะไรทำ ตอนนี้ผมน่าจะ57ผมน่าจะ59แหละ ถ้า level up ครั้งเนี้ยผมเชื่อเลย59คนเชื่อผม เงี้ยเงี้ย หมุนหมุนหมุนเดี๋ยวนะต้องใช้ skill นี้ ถ้าทุกคนไม่เชื่อผมเนี่ย จะอะไรดี ผมจะไม่ทำ King Legacy ต่อไป อ้าว โอ้ลืมแล้ว quest ตายแล้ว โอ้ ทุกคนแบบกำลังลุ้นเลย ดัน ลืมแล้ว quest ขออภัยอย่างสูงครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนผมลืมแล้ว quest โอ้โห เสียเวลาลงคลิปเลยเนี่ย เราเนี่ยแล้วก็ ไม่รู้เรื่องเลย โหแม่ง เกือบจะแบบได้ลุ้นแล้วแท้ๆ ดัน ไม่ได้รับ quest ชิบหายเลย นี่ตายไปสอง เก็บอีกสองไป ชวิง ได้พีประมาณ อุ้ย140,000ถ้ามันได้เงิน140,000นี่ก็ดีนะ หมุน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  นี่แล้วก็ นี่แล้วก็น้ำแข็ง นี่ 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 เรียบร้อย เอ้า ผมนึกว่าจะ อันนั้น โอ้โหผมนึกว่าจะ59 60เลยเป็นไง เอผมได้ดาบคิงแล้วก็ซีต่อแล้วทุกคน ถ้าทุกคนจะถามว่าผมรู้ได้ไงผมเก่งครับ อุ้ยฟาร์มนี่ใหม่เหรอ อ้าวไม่ได้กด โอ้ย ที่เดิม งั้นผมจะรอแบบให้มันถึงแบบซีเอ้ยไม่ใช่70ไปเลย คลิปมันจะ เอ้ย ผมเอาเป็นว่า คลิปนี้ ถึงแค่270แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยมาต่อ ถ้าเพื่อนผมแบบมันแบบยังไม่ลงคลิปด้วยอีก ค่อยมาต่อ นะครับ เพราะผมกลัวคลิปมันจะยาวไง มันผ่านมา16นาทีแล้วเนี่ย มามา ถ้าผมมี XP คูณ2นี่คือผมจะไม่ห่วงเลยนะ แบบมันฟาร์มเร็วไง นี่ แช่แข็ง นี่ไง หาย สุดหน้า โห จะทันไหมเนี่ย70เนี่ย มันไม่นานไปเหรอวะ เอาเป็นว่าถึงแค่75พอ เฮ้ย ไม่ใช่65โห พูดซะแปลกเลยเรา เพราะผมว่า70เนี่ยมันไม่น่าจะพอนะ เอาละค้างไงวะเนี่ย เอาชิปหายละ ไม่นะ โอ้ยค้าง คน ทุกคน เฮ้ย เป็นไรอะ โอ้ my god หลุด โอ้ my god อยู่จู่ๆหลุดเฉย เข้าใหม่ สิครับ รออะไร มันคงแบบ ไม่ใช่แบบที่ผมคิดเนาะ รีบเข้าสิวะทุกคนดูเขาจะได้ดู เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย ทำไมมันยังไม่เข้าอีก เฮ้ย อะไรอะเน็ตกาก <gasps> ใช่เปล่า ทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์นะครับ เน็ตแน่เลย โห นี่แบบ โอเค สรุปคือไม่ได้นะ โอ้โห ผมแล้วงง 68 แล้วว่ะทุกคน เจ็ด อ้าย แล้วผมมันจะเข้า ว่า 62 พอ ชีวิตแม่ง จะลงคลิปได้แต่ละคลิป ยากลำบาก เฮ้ย ผมมาเจอคนกำลังตีไอ้นี้ จุ๊บจุ๊บ ตี กำลังตีซัน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ซันคุง กำลังตี เขาเรียกว่าอะไรนะ ซันจิ เออ คนกำลังตีซันจิ โซโลอะไรล่ะ โซโลขี้หลงทาง ชึบ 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 ก็เดี๋ยวทรงนั้นถ้าผมทำ quest นี้เสร็จ ผมน่าจะได้แค่ประมาณ 261 นะครับ ถ้าผมดูจากทรงแล้ว แล้วก็นี่ สกิลนี้ผมชอบมาก อ้าว ตายแล้วเหรอ เฮ้ย กระจอก มาอีกสองตัวนะครับ มันครบ 62 จะได้รีบปิดคลิป มัน โอ้โห แม่ง 20 นาทีแล้ว ผิดสัญญาไหมเนี่ยเรา โห ถ้ามันแบบ 20 นาทีก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า คือแบบเวลามันผ่านไปเร็วอะครับ โอเค 62 ละ มาปิดคลิปกันเลย โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างแต่อย่ากด dislike นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย